เดี๋ยวก่อน อ่ะทวนอีกครั้งหนึ่ง ใครที่เข้ามาใน Classroom สัปดาห์นี้นะคะ จะเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีคิดผ่านโค้ดนะหรือการเขียนโค้ด โดย coding thailand dot app จากลิงก์ที่ครูแนบให้ในห้อง Classroom ขั้นตอนต่อจากนี้ให้คลิกเข้าระบบนะรอสักครู่โปรแกรมก็จะประมวลผลแสดงหน้าจอ Output ออกให้เราได้คลิกเลือกเข้าไปเรียนรู้กันต่อที่ Google นะคะ เลือกประเภทของ Google นะคะ เสร็จแล้ว ตรวจสอบดูว่า Account บัญชีผู้ใช้เป็นของนักเรียนหรือไม่นะ ตรวจสอบด้วยนะ จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดเมื่อเข้ามาที่หน้าของเว็บไซต์ coding thailand dot app เรียบร้อย เราจะเห็นรูปโปรไฟล์บนสุดนะคะว่าเป็นรูปของเรา ใครที่ยังไม่เปลี่ยนนะ ใครที่ยังไม่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ กรุณารีบเปลี่ยนด้วย เพราะว่าการส่งงานในแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการ input ข้อมูล ป้อนข้อมูลเข้าไปในระบบ หรือการแสดงผล output ให้ได้ผลลัพธ์ ในการ capture หน้าจอ หรือจะใช้วิธีการถ่ายรูปส่ง ก็จะต้องเห็นภาพทั้งหมดโดยมีองค์ประกอบที่สำคัญที่ครูจะตรวจสอบได้ก็คือโปรไฟล์ แล้วก็ช่วงวันเวลาวินาทีที่ส่งตรงนี้ แล้วก็ดูผลงานหน้าจอทั้งหน้าจอนะคะ เมื่อเราตรวจสอบแล้วว่า เข้า login ด้วยอีเมล account บัญชีของนักเรียนถูกต้องแล้ว เรามาดูอันนี้ค่ะ ให้ทุกคนคลิกก่อนนะ ใครที่พลาดโอกาสนี้นะคะแนนในส่วนของวิธีคิดผ่านวิธีโค้ดในการสร้างโครงงานอ่าให้คลิกที่รับสิทธิ์เข้าเรียนฟรีตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลย ทุกคนจะได้สิทธิ์เพื่อนำ skill ทักษะพื้นฐานเนี่ยไปเก็บไว้ใช้ในอนาคตนะเขาบอกว่าการเรียน coding นะไม่ว่าจะเป็น Scratch หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราสามารถจะนำมาปรับใช้ได้หมดนะ ในที่นี้มันเป็นการฟรีจะได้ไฟล์ใบงานฝึก แล้วก็พร้อมเฉลยนะคะ แล้วก็มีเกมต่างๆ ให้สมัครภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา นี่ถ้าใครทำตรงตามกำหนด เราจะมีคะแนนบวกพิเศษให้ในวิชานะ วิทยาการคำนวณในเรื่องของวิธีคิด วิธีโค้ด แล้วก็หัวข้อบทที่ สาม การพัฒนาโครงงานนะทีนี้เราก็คลิกเข้าไปสมัครเรียนนะต้องคลิกนะสมัครนะ มันเป็นการฟรีไม่เป็นไรนะ สมัครเรียนกรอกข้อมูลเข้าไปของครูขอเป็นอืม สมมติหน้าของครูก็เป็น แล้วก็ใส่อีเมล e x a m d s i u อ่าประมาณนี้นะ เรายืนยันตัวตนเข้าไป นะตรงนี้ให้ใส่รหัสประจำตัวของนักเรียนลงไปนะคะ